ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของอิทธิพลภาษาเขมรโบราณที่เข้ามานะครับสู่สุโขทัยและอยุธยาตอนต้นในรูปแบบแบบนี้ แต่หลังจาก นะผมใช้คำว่าหลังจากคืออะไร ก็เพราะว่าหลังจากนี้นะครับหลังจากช่วงในช่วงที่เป็น พูดง่ายๆก็คือหลังจากรัชกาลของสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่2เจ้าสามพระยา นะฮะหลังจากที่อยุธยาส่งกองทัพไปตีเมืองพระนครได้นะครับดังที่ปรากฏอยู่ในพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับหลวงประเสริฐอสรนิตนะครับระบุไว้ว่า ครั้งนั้นนะสมเด็จพระบรมราชาธิราชเจ้าเสด็จไปเอาเมืองพระนครหลวงได้ นะก็คือไปตีเมืองพระนครศรียโสธรปุระได้ในปีพุทธศักราช 1974 หลังจากนี้เนี่ยนะครับ มันจะเกิดความเปลี่ยนแปลงเพราะวัฒนธรรมราชสำนักของเขมรโบราณจะเสื่อมลงนะครับแล้ว วัฒนธรรม ที่เขมรในยุคหลังจากนั้นรับไปเนี่ยนะฮะที่มีหลังจากนั้นเนี่ยจะเป็นลักษณะของอิทธิพลย้อนกลับของวัฒนธรรมอยุธยาที่ย้อนกลับเข้าไปสู่กัมพูชา นะครับ